สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงดอกจันดอกจัน Mercedes-Maybach GLS หกร้อย ดอกจันดอกจันรถ SUV สุดหรูระดับ Ultra Luxury ที่เป็นหนึ่งในรถที่หรูที่สุดในโลกครับณสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้รถที่ผสมผสานความยิ่งใหญ่ของ GLS กับความพิถีพิถันแบบ Maybach ทำให้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสบายระดับพระราชวังเคลื่อนที่ มาดูกันเลยครับว่าทำไมมันถึงเป็นราชันแห่ง SUV หรู เริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับ Mercedes-Maybach GLS หกร้อย ดีไซน์สง่างามและยิ่งใหญ่แบบไม่มีใครเทียบ กระจังหน้า radiator grille ขนาดใหญ่พิเศษแบบ Maybach พร้อมโลโก้ดาว สาม แฉกและตัวอักษร MAYBACH คู่กันไฟหน้า multi-beam แอล อี ดี ที่คมชัดมีระบบ Adaptive High Beam Assist Plus กันชนหน้าดีไซน์หรูหราเส้นสายตัวถังไหลลื่นพร้อมสี Two-Tone Exclusive เฉพาะ Maybach ที่รังสรรค์ด้วยมือด้านข้างมี Running Board แบบพับอัตโนมัติเพื่อการขึ้นลงที่สะดวก ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นิ้ว บางรุ่นมีลายพิเศษ หลังคา panoramic sunroof ด้านท้ายไฟท้าย แอล อี ดี ลากยาวท่อไอเสียโครเมียมหรูโดยรวมแล้วภายนอกรถคันนี้คือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและสถานะสูงสุด ยืนจอดก็ยังทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณมาถึงแล้วจริงๆ ต่อมาด้านภายในครับห้องโดยสารของ Maybach GLS หกร้อย คือศิลปะแห่งความหรูหราที่แท้จริง เบาะหนัง Nappa คุณภาพสูงสุดปรับไฟฟ้ามัลติฟังก์ชันมีระบบนวดระบายอากาศและพนักพิงขาที่ขยายได้ในเบาะหลัง โดยเฉพาะโหมด สี่ ที่นั่ง Executive พวงมาลัยหุ้มหนังปรับได้หลายทิศทางหน้าปัดดิจิทัลคู่กับหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ MBUX ระบบสั่งงานด้วยเสียงและสัมผัส ภายในกว้างขวางสุดๆ นั่งสบายทั้ง สี่ถึงห้า ที่นั่ง มีตัวเลือก สี่ ที่นั่งแบบ Individual Seat พร้อมคอนโซลกลางหรูหรา มี Rear Entertainment System หน้าจอคู่หลังช่องแอร์แยกโซนหอลายจุดชุดตู้เย็นในคอนโซลหลังชุดแก้วแชมเปญระบบเสียง Burmester High-End สาม ดี Surround วัสดุตกแต่ง bespoke ไม่ว่าจะเป็นไม้หายากคาร์บอน หรือหนังสั่งพิเศษ Starlight Headliner ที่จำลองท้องฟ้าดาวระยิบระยับพูดเลยว่าภายในคันนี้เหมือนนั่งอยู่ในห้องชุดส่วนตัวบนเครื่องบินส่วนตัว ความเงียบสงบระดับ Blank Wall และความสบายที่เหนือชั้นจริง ๆ มาถึงเรื่องราคากันครับในประเทศไทยณปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Mercedes-Maybach GLS หกร้อย ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี ราคาอย่างเป็นทางการเริ่มต้นที่ราวดอกจันดอกจัน ยี่สิบเอ็ดล้านสามแสนสองหมื่นบาท ดอกจันดอกจัน โอ ที อาร์ Bangkok สำหรับรุ่นพรีเมียมหรือ Executive ราคานี้เป็นราคาเริ่มต้นนะครับ ถ้าเพิ่มออปชั่น bespoke ต่างๆ เช่นสี two-tone พิเศษ วัสดุภายในสั่งทำหรือแพ็กเกจหรูหราเพิ่มเติมราคาสามารถทะลุดอกจันดอกจัน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านบาทดอกจันดอกจันได้สบายๆ ถือว่าราคาสูงลิ่วแต่สำหรับคนที่ต้องการความหรูหราแบบไม่มีใครเทียบได้ มันคือการลงทุนในงานศิลปะเคลื่อนที่ที่ Mercedes-Maybach สร้างให้เฉพาะตัวคุณคนเดียว ส่วนสมรรถนะและการขับขี่ครับ Maybach GLS หกร้อย ใช้เครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร พร้อมระบบ Mild Hybrid อี คิว Boost ให้กำลังสูงสุดดอกจันดอกจัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แรงม้าดอกจันดอกจัน รวม อี คิว Boost แรงบิดสูงสุดดอกจันดอกจัน เจ็ดร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ดอกจันดอกจัน จับคู่เกียร์อัตโนมัติ เก้า จังหวะขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ราวดอกจันดอกจัน สี่จุดเก้า วินาทีดอกจันดอกจันความเร็วสูงสุดจำกัดที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ช่วงล่าง e-Active Body Control ที่ปรับได้ด้วยไฟฟ้าแบบเรียลไทม์ แยกการทำงานแต่ละล้อมีโหมด Maybach เฉพาะที่ทำให้การขับนุ่มนวลสุดขีดเหมือนลอยอยู่เหนือพื้น ขับนุ่มนวลมั่นคงและเงียบสงบมาก แม้จะเป็น SUV ขนาดใหญ่แต่ควบคุมง่ายประหยัดน้ำมันไม่ใช่จุดเด่น ราว เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร ลิตร แต่พลังความสบายและความหรูคือสิ่งที่ Maybach ให้มาเหนือใคร สรุปง่ายๆเลยครับ Mercedes-Maybach GLS หกร้อย คือ SUV ที่หรูหราที่สุดในคลาสทั้งดีไซน์ยิ่งใหญ่ภายในเหมือนพระราชวังเคลื่อนที่ สมรรถนะ วี แปด ทรงพลังความสามารถขับเคลื่อนทุกสภาพถนน และที่สำคัญคือการ bespoke ที่ทำให้รถคันนี้เป็นหนึ่งเดียวในโลก ถ้าคุณคือคนที่ต้องการยานพาหนะที่สะท้อนถึงสถานะ ความสำเร็จและรสนิยมระดับสูงสุด Maybach GLS หกร้อย คือคำตอบที่ไม่มีทางเลือกอื่นเทียบได้จริงๆ ราชันแห่ง Luxury SUV ยังคงครองบัลลังก์อย่างเหนียวแน่นครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถหรูสุดยอดแบบนี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ